นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี แถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาวานนี้ ยืนยันเจตนารมณ์ สร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เปลี่ยนความท้าทายเป็นโอกาส ในการพัฒนาและสร้างความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคม ให้กับประชาชนทุกคน ซึ่งรัฐบาลมีสิบนโยบายเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการทันทีประกอบด้วย ปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ สนับสนุนผู้ประกอบการไทย เอส เอ็ม อี ลดราคาค่าพลังงานและสาธารณูปโภค การนำเศรษฐกิจนอกระบบภาษี และเศรษฐกิจใต้ดินเข้าสู่ระบบภาษี การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงการดิจิทัลวอลเล็ต เพิ่มมูลค่าสินค้าการเกษตร และราคาพืชผลเกษตร ยกระดับรายได้เกษตรกร เสริมสร้างการท่องเที่ยว แก้ปัญหายาเสพติด เร่งแก้ปัญหาอาชญากรรม รวมทั้งนโยบายส่งเสริมศักยภาพ และจัดสวัสดิการสังคมนอกจากนี้รัฐบาลเร่งจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
รัฐบาลจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความเชื่อมั่น และกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย ควบคู่กับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรก และผลักดันโครงการ Digital Wallet ซึ่งจะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัล และพัฒนาศูนย์ข้อมูลภาครัฐ ที่มุ่งการพัฒนานโยบายที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน
ส่วนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้น นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้อภิปรายชี้แจงต่อที่ประชุมรัฐสภาด้วยว่า ได้มีการคาดการณ์จะเริ่มจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนประมาณ สิบสี่ล้านสองแสนคน ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ โดยจะใช้วงเงินประมาณกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนเพิ่มเติม สามสิบ ล้านคน จะดำเนินการอย่างแน่นอน
เราได้คิดแล้วว่าจะทำให้เร็วที่สุด แล้วก้อนแรกนี้น่าจะเป็น หนึ่งหมื่น บาทครบนะครับ แล้วก็ได้ดูรายชื่อแล้วนะวันนี้ได้ประมาณ สิบสี่จุดสอง เศษล้านคนก็คือน่าจะประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้าน เราน่าจะสามารถที่จะกดปุ่มเคาะระฆังให้เงินก้อนแรกไหลในวันที่ ยี่สิบห้า โดยประมาณ
ขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา รัฐบาลได้มีการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินโครงการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกร การลงทุนในการพัฒนาขีดความสามารถ ดึงดูดเม็ดเงินลงทุน ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับธุรกิจไทย ให้คนไทยได้พัฒนาตนเอง และสามารถก้าวเข้าไปแข่งขันกับนานาชาติได้ รวมทั้งยังเดินหน้าเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกที่เป็นต้น พร้อมยืนยันแนวนโยบายของรัฐบาลต่างๆเหล่านี้ จะนำพาประเทศไทยให้ สาม ปีข้างหน้าเป็น สาม ปีที่เจิดจรัส สัทวีศรีวิบูลย์รายงาน
การประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นพิเศษเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง วันแรก สมาชิกรัฐสภาต่างสลับสับเปลี่ยนการอภิปรายอย่างต่อเนื่องในหลายประเด็นจนกระทั่งเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาได้สั่งพักการประชุมและแจ้งว่าจะเริ่มการประชุมร่วมกันของรัฐสภาต่อในวันนี้อีกหนึ่งวันเริ่มการประชุมเวลา เก้านาฬิกา